ดีค่ะ โอ้โห รกจังเลย แถวนี้มันรกไปไหนเนี่ย
เอา ทำสวนนะไม่ใช่ทำบ้านจัดสรร
<laughs> ไม่ใช่ มันรกไปหมดเลย
สวนรกเนี่ยขอให้มันรกแล้วก็กินได้ทุกอย่างเก็บกินได้มัน
คือมันเก็บไม่ได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ เป็นสวนที่รก แล้วเดินเข้าไปเก็บกินไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ ดูนี้นะคะ ตะไคร้เนี่ยใบมันคันนะพี่
ผมอะ งามคือดูนะต้นตะไคร้บ้านผมนะฮะนี่จะท่วมหัวแล้วฮะ
ตะไคร้มันไม่สูงหรอกแต่คุณน่ะเตี้ย
เหรอ โอ้ยเดี๋ยวก็ อ่ะเดี๋ยวจะ วันนี้จะขยายพันธุ์ตะไคร้นะครับ
อุ้ย
นี่ผมเจอมาแล้วพ่อ
เดี๋ยว ใบไอ้นี่หนูหายไปไหนพ่อ
โอ้ยพ่อใหญ่แหวงมาลื้อออกกันยังวะ
เอาคุณนี่
โอ้ย
เดี๋ยว
ไม่เป็นแต่
เอ้ยไผ่ใบพักไส้คอย เดี๋ยว ใบพักไส้ โอ้ยพ่อเลือกหมดเลย
มันเศร้าเบิดหน่วยแล้ว มันเหงาแล้ว
อ๋อไม่เป็นหน่วยแล้วไม่เป็นลูกแล้ว
โอ้ยเราไม่เอาหน่วยเราจะเอา
แต่มันโทรมแต่มันเป็นไรว่ามันโทรมใช่ไหมพ่อ
อ๋อส้มมันกินบ่ได้มันแข็ง
อ๋อก้านมันแข็งแล้ว
โอ้ยมันก็ได้ความขมอยู่ตัว
ซื้อยามากินขันอยากได้ซื้อยามากินขันอยากผมอ่ะ
โอ้ยห่าวไง
ขันอยากได้ความให้หายามากิน
อยากได้ขมไปซื้อยามากินเถอะนะ
เอากันทันตัว
โอ้ย
อ้าวพ่อลูก
แต่เบิ่งมัน
แม่นแนวแบบว่า
เนี่ยมันจะเบิ่งมันจะเกิดเพียงไหน
อันนี้คืออะไรพ่อ
เขาก็นี่แล้วอันหน่วยอันนี้แล้ว
พ่อโรยเหรอ
บ่
มันร่วงเอง
มันร่วงเองนั่นน่ะมันเกิดแล้วตัวนั้นเห็นบ่
อ๋อเป็นอ๋อกำลังบอกว่ามันมีต้นพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นแล้วนี่
พูดก็พูดนะ พ่อ
เนี่ยยังเกิดแล้วเนี่ย
นี่คุณกำภูอยู่สวนเนี่ยได้งานจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนบ้าทำสวน ที่ผ่านมาเขาไม่ได้อยู่เองนะคะมีพี่สำรินอยู่พี่สำรินแกก็ปลูก เดี๋ยวเขาจะรื้อออกนะคะ
แต่ว่าขั้นตัดใบแล้วของที่นี่ ถ้าบ่เอาไว้ปลูกกันมันตายได้ป่ะเนี่ย
เขาจะย้ายออกเลยใช่ไหมพ่อมันถึงจะไม่ตาย
ต้นโน้นนี่บ่คือธรรมดาดิ
คนที่เป็นแรงงานสำคัญก็คือพี่สำรินไม่อยู่ค่ะ จะทำอะไรก็นึกถึงแรงตัวเองด้วยนะคะ คนหนึ่ง80นะคะ อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง 18
82เอ้ย28 งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดไหวไหมทิศไหว พ่อแหวงหายไปไหนนอนี่ พอได้กลิ่นตะไคร้แล้วแกหายไปเลย นะคะ ทำอะไรล่ะนั่นน่ะ
จับเอาปลาไปต้มยำให้กิน
พ่อบอกจะทำต้มยำพอได้กลิ่นตะไคร้แล้วหอมเลย ก็เลยจะมาเอาปลาไปทำต้มยำ โอ้ ปลาที่พ่อเขาดักลอบมานะคะไม่ใช่ปลาเลี้ยงในสระนี้นะคะ ดักลอบมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปล่อยส่วนหนึ่งก็เอาไว้ทำกิน อย่าหาว่านู่นนั่นนี่เลยนะคะเป็นวิถีชีวิตค่ะ <laughs> เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ค่ะยุคนี้ ส่วนลูกชายก็ขุดถอนรากถอนโคนตะไคร้ออกมาเลย
กอใหญ่มาก ตะไคร้สวนของเรานี่แหละฮะ
นี่ถ้าพี่สำรินมาพี่สำรินต้องตกใจแน่เลย ว่าตะไคร้เขาหายไปไหน หนักไหม อันนี้หนักอันนี้หนักโอ้ ไม่เคาะดินออกอ่ะ
เอา จะเอาไปปลูกแล้วไปเคาะดินออกทำไม
เหรอ
ให้เขาอุ้มดินไว้เขายิ่งจะไม่สลดไง
ดูสิ ดูหน้าบ้านดูโล่งเลยอ่ะ แค่นี้อ่ะ บอกแล้วว่าอย่าทำรกอย่าทำรก อย่าเฮ็ดหกหลายเฮ็ดสวนนั่นเฮ็ดมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแน่ บ่อยากบอกบ่อยากเว้า
บ้านก็
เอาแล้วคุณตาแหวง ทำปลาแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้กินต้มปลาฝีมือคุณตาแหวงนะคะวันนี้ นี่แหละค่ะวิถีบ้านๆนะคะของพ่อลูก เป็นวิถีชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เอาละ เราประชุม conference กันเรียบร้อยนะคะ ว่าจะปลูกริมสระน้ำ นั่นขุดไปเรื่อยๆนะให้กำลังใจจู้ๆ
คุณปลูกได้นะ ปลูกให้เป็นขวัญตาหน่อย
เดี๋ยวช่วย ต้องถึงมือครูอังคณา
ปัญหาเรา ฝังไปเลยสาม ต้นน่ะฝังเรียงกันไปเลย งามแต่
โอ้ยรากมันเกี่ยวกันเนาะ
โอ้ย
ดึงไม่ออก
บ่เป็นตาคักเนาะ
โหรากมันเยอะอยู่
อ๋อแยกมานี่เง่าใหญ่เกินมานี่
อันนี้เอาสองอันก็พอ
พอละพอละ ยังมันใหญ่มากมันแน่น นี่ก็ตั้ง 4-5 หัวเด้อ ปลูกเอียงๆนะครับอย่าไปปลูกตั้งๆเอียงเข้าหา บ่อน้ำพุ่นนะ
ปลูกจังใดมันก็เกิดดอก ให้มันสิเกิด ได้ โอ้คุณพ่อแหวงง่วนอยู่ในครัวคนเดียวเลยนะคะวันนี้ จัดเต็มให้ลูกชายอีกหนึ่งมื้อ นี่ อุ้ยเดือดพุ่งๆเลย เป็นแบบแกงหรือแบบต้มยำเดียวพ่อวันเนี้ย
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ สดน้ำโอ้โหแค่คิดก็น้ำลายสอแล้วนะ
ทำนี่มันจังกินดีกว่าพอตัวใหญ่ๆหลาย
ไม่ต้องตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่หลายมันกินบ่ดี
อืม
มันหยาบ แล้วลานใบขามน่ะ ไปหูดมาไปหูดไปขามมา
เหลือใบมะขามอ่อนใช่ไหมพ่อโอเค ทุกอย่างเก็บใหม่ๆสดๆไม่มีการเตรียมไว้ล่วงหน้า พี่กำภู งานใกล้เสร็จยังอ่ะพ่อต้มปลาจะสุกแล้วนะ เออ จะได้กินทีเดียวเลย
ตะไคร้
อ้าวปูยังไม่เสร็จเหรอ
ก็เราทยอยปลูกไปเรื่อยๆไปโหมวันเดียวไม่ได้แช่น้ำไว้ก่อน
อ๋อ แช่ให้น้ำมันให้รากมันอยู่ก่อนใช่ไหม
แช่ไว้หลายวันเราก็ปลูกทยอยปลูกเรื่อยๆได้
โอ้
ไม่ต้องเป็นต้องโหมปลูกวันเดียว
ถ้างั้นเดี๋ยวเตรียมตัวไปกินข้าวนะ
นั่น ยังบ่ท่านไหนกินข้าว
พ่อก็จะเอาใบมะขามอ่อนเนี่ย ต้มให้ลูกชายกินนั่น หักหลายได้นี่ลูกชายคนนี้ ทั้งหักทั้งแพงเด้
3-4 กอ
ทั้งหักทั้งแพงลูกชายหล่าเพื่อนนะ ใบมะขามเพิ่งเจอฝน
เอ๊ะเห็นอยู่ใส่หนุ่มขามวันนั่น
ลูกใช่ไหม
เออคืออยู่นี่ว่ะ ขามเปียกนะเอาใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยเนาะ นี่ไงพ่อมะขามเปียก
เออใส่เนี่ยมา
ใส่ได้เลยเทเลย มีคนอยู่นะคะดูนะคะนี่ถ่ายจากโรงครัวบ้านคุณกำภู ซูมเข้าไปค่ะเห็นไหมคะ <laughs> พี่เหม่ง แกเอาเชือกขึ้นไปด้วย โยงแล้วค่ะผูกลูกตาลเอาไว้ ยึดไว้กับ นี่มีสับด้วยนะ มีสับมีเฉาะ ต้นนี้ประมาณกี่เมตรพี่กำภู 10ไหมสูงกว่าหลังคาบ้านประมาณ 2-3 เมตรอะ น่าจะเกือบ10 เมตรนะคะ ตัดภาพกลับมา <laughs> เจริญอาหาร อร่อยใช่ไหม
แกงอ่อม โอ้ขมปี๊ดครับ
<laughs>
ผมครับผมแน่
เป็นไงบ้าง1 วัน อาหาร ถูกใจทุกมื้อ
อร่อยนะ อร่อยสู้มือยังวะ
สมกับที่อยากกินว่างั้นเถอะ
อืม
กินแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนนะ
ห่วย
อยู่บ้านนอกเนี่ยต้องนอนแต่หัวค่ำนี่ตอนนี้กินข้าวเนี่ยยังไม่6
อย่าน้ำไหม้ปานนั้น
โมงเย็นเลยนะคะ
อืม
กิน6 โมงเย็นนอนสัก2 ทุ่มอ่ะ
ห่วย
ตื่นสักประมาณตี 5เข้าสวน ปรับชีวิตปรับชีวิต
นี่สลับ
โอเค
สดชื่นนะ
จ้ะ